สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์จีนจีบให้วุ่นลงทุนด้วยรัก อี พี ที่ ยี่สิบเก้า เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะคะเสี่ยวเย่ตอบนาเล็กเพราะอะไรได้ล่ะคะคนเราเข้าหาตลอดก็เหนื่อยเป็นนะในความสัมพันธ์ผู้ชายก็ควรเข้าหาบ้างเวลาแบบนี้ผู้ชายควรเข้าหาไม่ใช่หรอใครจะรู้ว่าในใจผู้ชายคิดยังไงมีเราอยู่ในนั้นบ้างหรือเปล่าพระเอกก็ถามว่าบางทีการไม่ติดต่อกันก็คือการไม่ชอบแล้วมั้งขอโทษเพราะงานได้แต่ขอโทษเพราะฉันไม่ได้เสี่ยวเย่ถามเรื่องนางเอกความคิดผู้หญิงกับผู้ชายต่างกันมากบางทีอาจเข้าใจผิดกันอยู่ก็ได้ผู้หญิงน่ะเพราะว่าแคร์และให้ความสำคัญถึงได้ไม่กล้าพูดในสิ่งที่คิดออกมาตอนนั้นเธอได้รับข้อความจากวีโยเตือนให้ไปฉีดวัคซีนพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมไม่มีคลาสบ่ายถ้าคุณต้องการผมไปเป็นเพื่อนได้นะเธอก็ยิ้มออกมาแต่พระเอกคิดว่าแค่เข้าหาไม่พูดให้ชัดเจนจะมีความหมายอะไรเซียวเย่พูดต่อน้าคิดว่าในความสัมพันธ์อะไรสำคัญที่สุดคะทำยังไงเราถึงจะเดินไปจนสุดทางได้พระเอกบอกว่าต้องจริงใจต่อกันก่อนถ้าอยากเดินไปจนสุดทางความเข้ากันได้ก็สำคัญที่สุดถ้าคนสองคนไม่ปรับตัวเข้าหากันต่อให้เดินไปถึงปลายทางก็แยกกันอยู่ดีก่อนจะตามหาความรักควรจะชัดเจนในเป้าหมายของชีวิตก่อนจะได้รู้ว่าอยากใช้ชีวิตที่เหลือกับคนแบบไหนเซียวเย่ถามว่านางเอกใช่คนนั้นของนาเล็กไหมพระเอกก็ไล่ให้เธอไปนอนเซียวเย่กลับมาที่ห้องนอนก็คิดว่าเป้าหมายในชีวิตของเธอคืออะไรกันแน่วีโยส่งข้อความมาหาช่วงนี้คุณไม่ค่อยได้มาเรียนผมอัพชีตเรียนกับวิดีโอสอนลงในไดให้แล้วว่างๆก็เข้าไปดูได้นะไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามผมได้ตลอดถ้ามีเวลาแล้วก็มาเรียนต่อที่คลาสนะเธอส่งข้อความกลับไปขอบคุณและตัดสินใจจะไปฉีดวัคซีนคนเดียววันต่อมาที่บริษัทนางเอกได้รับข้อความเสียงจากอี้หยางบ่ายนี้ว่างไหมจะแนะนำเพื่อนให้รู้จักบ่ายวันนั้นนางเอกก็ไปที่บริษัทเทคโนโลยีม้ามืดพูดคุยกับเพื่อนอี้หยางถึงสี่คนจากนั้นคอลัมน์พิเศษที่เสี่ยวเย่ช่วยทำก็ได้ลงออนไลน์วีโยได้อ่านก็พิมพ์ชื่นชมเสี่ยวเย่ได้เห็นก็ดีใจฉันมีส่วนร่วมแค่นิดเดียวถ้าวันหนึ่งเขียนได้ดีแบบนางเอกก็คงดีแล้วก็ลุกขึ้นยืนฉันรู้แล้วล่ะเป้าหมายในชีวิตของฉันคืออะไรจากนั้นเธอก็ไปเรียนกับวีโยพอเลิกเรียนแล้ววีโยก็เดินเข้ามาหามีตรงไหนไม่เข้าใจไหมเธอชี้ให้ดูว่า mark เอาไว้หมดแล้วเขาบอกว่าเขาให้ไปแล้วในชีตถ้าอ่านไม่เข้าใจก็ถามผมได้และชวนเธอไปกินมื้อเที่ยงตอนเดินออกมาด้วยกันผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาวีโยเพื่อเชิญเขาไปบรรยายเสี่ยวเย่จะขอตัวแต่เขารั้งเธอไว้ผู้หญิงคนนั้นถามว่าแฟนอาจารย์หวีโยเหรอคะเขาก็ไม่แก้ตัวอะไรและให้เธอกลับไปก่อนเดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดกันที่หลังพอเดินกันต่อมาเสี่ยวเย่ก็ถามว่าไม่คิดจะแก้ตัวเหรอเขาตอบกลับว่าไม่มีอะไรต้องแก้ตัวอีกอย่างบ้านผมอ่ะมีทางเข้าแล้วนะทำเอาเสี่ยวเย่แอบยิ้มด้านพระเอกก็พาศาสตราจารย์หลี่มาที่เลออันเขากล่าวชมว่าบริษัทเลออันดีมากแต่ผมขอพูดตามตรงถ้าจะให้เราช่วยเลออันแก้ปัญหาในระยะเวลากระชั้นชิดคงทำไม่ไหว แต่ถ้าเลออันยอมร่วมมือกับม้ามืดทุกอย่างจะแก้ปัญหาได้อย่างง่ายดายประธานเฉินได้ยินแบบนั้นก็ปฏิเสธทันทีส่วนนางเอกได้รับข้อความเสียงจากอี้หยางชวนไปงานเลี้ยงการกุศลของ อี เอ็ม ตอนนั้นหวีหลิงเดินผ่านมาพูดคุยกันว่าผู้ถือหุ้นเปลี่ยนพระเอกออกแล้วแต่เขาดูไม่กังวลนะเห็นว่าจะไปร่วมงานการกุศลของ อี เอ็ม เหมือนเดิมนางเอกได้ยินแบบนั้นจึงตัดสินใจไปเป็นเพื่อนอี้หยางฉันคงอยู่ไม่จบงานและคงกลับก่อนเธอเดินเข้างานไปกับอี้หยางพระเอกกับกวนจี้ก็มางานนี้ด้วยทั้งนางเอกและพระเอกได้สบตากันพระเอกเหมือนจะเดินไปหานางเอกแต่เป้ยหลินดาราดังที่เป็นแฟนเก่าพระเอกก็เดินมาทักพระเอกก่อนไม่เจอกันนานเลยนะอี้หยางชวนนางเอกไปหาอะไรกินพระเอกก็มองตามเธอส่วนนางเอกเดินไปที่อื่นแต่ก็มองพระเอกไม่วางตาอี้หยางเห็นแบบนั้นจึงจับมือนางเอกเดินลากออกไปนอกงานพามายืนดื่มไวน์เตือนว่าเธอดื่มเร็วเกินไปนะแต่เธอก็อยากจะดื่มอี้หยางถามว่าคุณไม่เชื่อหรอว่าผมเป็นแฟนที่ดีได้นางเอกบอกว่าคุณจะดีหรือว่าไม่ดีก็ไม่เกี่ยวกับฉันหรอกฉันมีคนที่ชอบแล้วฉันชอบเขาและมีแค่เขาคนเดียวในสายตาด้านเป้ยหลินก็ขอโทษพระเอกขอโอกาสอีกครั้งแต่พระเอกปฏิเสธใจผมมีเจ้าของแล้วผมไม่เคยบอกว่าจะเลิกกับเธอนะเป้ยหลินคิดว่าเป็นนางเอกใช่ไหมเพราะเขาเอาแต่มองเธอคุณเปลี่ยนไปแล้วจริงๆพระเอกก็ขอตัวเขาเดินออกมาตามหานางเอกมองไปก็เห็นว่าเธอปีนต้นไม้อยู่กับอี้หยางจึงตะโกนเสียงดังลั่นเจิ้งซูอี้นางเอกก็หันมองสือเยี่ยนพระเอกดุให้เธอลงมาเดี๋ยวนี้นางเอกตอบกลับคุณเลิกลอยไปลอยมาต่อหน้าฉันได้ไหมฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณอี้หยางก็เรียกนางเอกให้ขึ้นมาไม่ต้องสนใจเขาแต่พระเอกก็ดุเสียงดังให้ลงมานางเอกก็ไม่ยอมลงคุณบอกให้ฉันลงฉันก็ต้องลงเหรอจะดุไปไหนแถมยังเมินฉันอีกฉันไม่เอาคุณหรอกพระเอกก็เปลี่ยนน้ำเสียงอ่อนลงอ้าแขนเรียกเธอนางฟ้ามาหาผมนะครับนางฟ้าตัวน้อยนางเอกก็ใจอ่อนกอดคอพระเอกลงมาทันทีแล้วก็กอดอ้อนเขาแน่นคุณมันเป็นปีศาจอืมอืมซาตานจอมบล็อกฉันเกลียดคุณที่เมินฉันใจยังแข็งเหมือนกับหินอีกจะกัดให้ตายไปเลยแล้วก็งับที่คอของพระเอกพร้อมกอดเขาเอาไว้แน่นอี้หยางต่อว่าพระเอกกำลังฉวยโอกาสแต่เขาไม่สนแบกนางเอกเดินออกจากงานไปอุ้มเธอมาที่รถพอพระเอกจะขยับตัวนางเอกก็รั้งไว้อย่าไปเลยนะฉันไม่ให้คุณไปฉันคิดถึงคุณมากเธอเอาแต่เรียกชื่อเขาไม่หยุดพระเอกลูบผมเธออย่างอ่อนโยนผมอยู่นี่แล้วนางเอกก็โผล่เข้ากอดคุณไม่อยู่พวกเขาทุกคนได้เจอคุณหมดเลยมีแค่ฉันคนเดียวที่ไม่ได้เจอฉันอยากเจอคุณมากเลยนะพูดไปก็ร้องไห้ไปพระเอกขอให้เธอช่วยตอบเขาหน่อยคุณเคยจริงใจกับผมบ้างไหมยังไม่ทันได้คำตอบนางเอกก็ดันหลับไปซะก่อนคืนนั้นพระเอกก็มายืนมองรอยที่คอที่นางเอกกัดเอาไว้แล้วก็ตัดสินใจปลดบล็อกนางเอกวันต่อมานางเอกตื่นขึ้นก็เห็นข้อความจากอี้หยางถามว่าส่างเมาหรือยังนางเอกคิดว่าใครส่งเธอกลับบ้านแต่ก็จำไม่ได้คิดถึงหน้าพระเอกแต่ก็เตือนตัวเองว่าไม่มีทางเป็นเขา ที่บริษัทนางเอกอี้หยางส่งผลไม้มาบอกว่าสำหรับนางเอกคนเดียวแต่นางเอกบอกให้เพื่อนๆทุกคนแบ่งกันกินได้เลยผ่านไปไม่นานก็มีพัสดุมาส่งเป็นสเก็ตบอร์ดหวังว่าจะได้เล่นสเก็ตบอร์ดกับคุณนะนางเอกจึงส่งข้อความไปปฏิเสธกับอี้หยางและถามว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นเขาขอให้เธอมาเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยกันแล้วจะบอกเธอเลยตอบกลับไปว่าไม่อยากรู้แล้วเขาบอกว่ายังไงก็จะรอตามนัดด้านผู้ช่วยของพระเอกได้รู้ข่าวจากหนานหนานว่าอี้หยางมาตามจีบนางเอกก็เลยบอกเรื่องนี้ให้พระเอกรู้เขาส่งของให้นางเอกที่บริษัทอีกแล้วครับพระเอกได้รู้แบบนั้นก็หงุดหงิดใจด้านพี่อี้ก็เรียกหวีหลิงมาพูดคุยถามเรื่องหวินช่วงถ้าส่งต้นฉบับไม่ดีแบบนี้มาอีกฉันจะให้คนอื่นมาทำแทนเธอพอเดินออกมาก็หาเรื่องนางเอกถ้าห่วงคอลัมน์นี้จะให้คนอื่นมาทำแทนทำไมตอนแรกก็เป็นพระเอกต่อมาก็เป็นอี้หยางฉันว่าเธอทำหน้าที่แบบนั้นได้เก่งกว่าการเป็นนักข่าวนางเอกลุกขึ้นฉันไม่ยอมรับในเรื่องที่ไม่ได้ทำคิดว่าบอกออี้เขาไม่รู้หรอว่าดับที่เธอทำไปได้ข้อมูลมาแบบไหนวีหลิงตอบกลับปากดีแล้วได้อะไรหวังว่าหัวข้อหน้าเธอจะไม่ถูกเตะโด่งไปอีกแล้วก็เดินกลับไปนั่งที่ส่วนกวนจี้พาซันซานมากินข้าวกินเยอะๆนะเดี๋ยวพาไปฟิตเนสก่อนแล้วค่อยกลับบ้านซันซานบอกว่าไปฟิตเนสแต่คุณกลับบ้านคุณนะเขาจับมือทำหน้าอ้อนซันซานบอกว่าห่างให้คิดถึงคืนนั้นซันซานมานั่งกินข้าวกับนางเอกที่บ้านอีหยางจีบเธอเหรอปิ๊งเขาไหมเธอต้อง move on ได้แล้วนะฉันว่าอีหยางก็ดีนางเอกบอกว่าคืนนั้นที่งานเลี้ยงเมามากจำไม่ได้เลยว่าใครมาส่งแต่เหมือนฉันได้กลิ่นพระเอกแต่ฉันก็ไม่กล้าคิดหรอกว่าเป็นเขาฉันไม่ได้คิดอะไรกับอี้หยางแบบนั้นกวนจี้โทรมาถามว่าทำไมไม่ตอบวีแชทซันซานก็ตอบกลับด้วยเสียงเล็กเสียงน้อยส่วนพระเอกมานั่งดื่มกับกวนจี้กวนจี้ยอมรับว่าเขามีแฟนแล้วทุกอย่างที่นายเจอน่ะฉันเจอมาหมดแล้วแต่คนเราไม่มีทางเอาชนะหัวใจตัวเองได้หรอกฉันเลยก้าวไปหาเธอก่อนดูสิฉันตอนนี้กลายเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกใบนี้แล้วฉันว่านายไปหาเธอแล้วคุยกันให้ชัดขอคำตอบมาให้ได้เลยดีกว่าพระเอกบอกว่าเธอไม่ติดต่อมามันก็ชัดแล้วนี่ตอนนั้นซันซานโทรเข้ามาหากวนจี้พอดีพอได้รู้ว่ากวนจี้อยู่กับพระเอกก็บ่นยาวนางเอกน่ะอกหักจากนายจนสู้ผอมไปหมดแล้วตกลงใครเป็นคนส่งเธอกลับบ้านกันแน่ทำอะไรเอาไว้ทำไมถึงไม่ยอมรับนางเอกไม่เคยคิดอะไรกับอี้หยางเลยด้วยซ้ำบอกว่าไม่อยากคิดเรื่องความรักแล้วอยากทุ่มเทให้กับงานและคงอีกนานเลยล่ะกว่าจะ move on ได้พระเอกได้ฟังแบบนั้นก็ดื่มหมดแก้วออกไปนั่งคนเดียวกวนจี้เดินตามมาหาฉันไม่เคยเห็นนายเป็นแบบนี้เลยนะคิดอะไรอยู่เขาตอบกลับไม่รู้เหมือนกัน